ผมยืนอยู่นี่พี่
พี่หมึกกำลังเข้าครับพี่หมึกกำลังเข้า
แล้วก็ใครอีกอ่ะ
ไอ้โลกำลังเข้า
ไอ มันชื่ออะไรวะ พวกไอโฮปอะไอโฮปไอนิกกี้อะไอนิกกี้ที่มันชอบขอของอยู่ไหมอะ
ที่มันชอบของ
เออมันขอทุกอย่างเลยพี่ผมไม่มีพี่ผมไม่มี อ่ะกูจะอันนี้พี่อยากถามนะอยากถามเพื่อนๆให้ถามเพื่อนๆเลยเรื่องของอ่ะถ้าพี่รู้ว่าใครอมของนะส่วนที่บัสแจกของไปแล้วของยังไม่หมดอย่างเงี้ยแล้วมาขอเพิ่มอย่างเงี้ย แล้วอมแล้วเอามาขายให้แก๊งต่ออ่ะมึงอยู่ถ้าจับได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เลยนะโดนประนามเลยนะ
ทราบครับ
เฮ้ยมึงดูไอ้นิกกี้ดิมันลาในกลุ่มอ่ะมันบอกไฟดับแต่ทำไม Wi-Fi มันติดวะ
อ้าว
มึงดูในห้องลาดิ
อ้าวแช่เน็ตหรือเปล่า
เฮ้ย
แช่เน็ตหรือเปล่าน้อง
มาเล่นตลกกับกูอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ไซอ่ะไอ้ไซกับไอ้เฟกกูบอกแล้วว่าเดี๋ยวไม่ตื่นนะทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่งยังไงก็มา ทุ่มหนึ่งครับคาบทุ่มหนึ่ง
ไอ้สกายด้วยนะสกายก็จะไม่ตื่น
แล้วมันเซ็นงานร้านเมื่อคืนเลยนี่หว่า
มันงัด
เซ็นงานร้านมาขึ้นให้เทวา
มันงัดเย็นบ่ายอ่ะกับกูอ่ะ
62 ที
เนี่ยแหละผมวันเดียวเนี่ยเซ็นงานร้าน
ก็นี่ไง SMD
รักช่องแชท
ตอน24จริงๆอ่ะผมไม่เลย
ไอ้เหี้ยเบรกปลูกไม่ตื่นนะพี่ ไอ้เหี้ยเบรกเรา
กินแล้วตายตายแล้วรอดจริงไหมครับจริงครับ
ไหวพี่ไหว
ยินมานี่หน่อย
ผมซื้อมากินแล้วครับคำแรกน้ำตาไหลเลย
ทำไมครับ
ขอบฝาบาดปาก
พ่อมึงอ่ะ
เสร็จกันละนึกว่าเสร็จละ
ผมซื้อมากินแล้วครับคำแรกน้ำตาไหลเลยครับคอฝาบาดปากไม่แทงไปเลยล่ะน้อง
ครับ
มันก็มี
แดกแล้วมีผลข้างเคียงเหมือนน้ำท่อมไหมครับแดกแล้วปากแห้งไม่สู้หนาว
โอ้โห นี่แหละเขาบอกเดือนเดียวพอได้มารีเด้อ
พี่ฮันมาแล้วเหรอครับพี่ตอด
ยังไม่เห็นสภาพเลยครับ
คืออะไรพี่
ยังไม่เห็นเลย
วิดีโอข้อไปหาเราเบิ้ง
ไม่กูอยากจะถามไงว่าเราอะจะถามเรื่องของเพราะว่าไอ้บัตรมันเซ็ตให้อย่างละ5ถูกไหมแล้วก็ต้องมาเซ็ตใหม่ก็คืออยากแจกอะอย่างสมมุติว่ารูปล้านมันมี6 ล้านถูกไหม อยากแจกอย่างละ15ไหมมันจะได้แบบว่าสมมติว่าร้านนี้หมดไปต่อใหม่เลยจะได้ไม่ต้องกลับมาบ้าน เผื่อเราตายก็ได้ไปต่อเลย ไม่ใช่พอเราตายปุ๊บแล้วเราก็ต้องมานั่งเซตกันใหม่มันเสียเวลาไง หรือว่าเราไม่ตายหรือว่าเราไม่ตายไง
ก็ได้แจก10อย่างละ10อ่ะเราเรียน2ลูกแบบนี้ดีกว่าครับจำว่าต้องมาเซ็ตไว้
2 ลูกอะไรแลน
แน่
พี่ต่อครับ
ไม่ใช่ กูหมายถึงว่ามันมีกี่ล้านน่ะ เราไอ้
6 ล้านไง
6 ล้านเออ6 ล้านนะมึงอ่ะถ้ามึงไฟใหญ่ครั้งหนึ่งอ่ะบัตรมันแจกอย่างละห้าพี่ก็เลยอยากจะถามว่าอย่างละห้ามันน้อยไปไหมแล้วไอ้บัตรมันต้องมาเซตใหม่ให้พวกมึงอ่ะ40 คนอ่ะ
ไม่ตอนแรกพี่ถามหน่อยถ้ามันเซต10ใช่ไหมแต่ถ้าสุดท้ายคนก็มาขอเซตเหมือนเดิมก็เล่นท่าเหมือนเดิมดีกว่าไหมถ้างั้น
มันเยอะเยอะกว่าเดิม
คนนั้นจะกดแบบมันมือเลยนะ
พี่ต่อคือส่วนใหญ่อ่ะมันได้แบบสมมติว่าไฟใหญ่ไฟเดียวมันได้ทุกรูปเลยพี่เอาจริงๆมันเลย
อ่ะงั้นก็ได้งั้นก็ได้
แจกรอบเดียวมันก็ห้านั่นแหละพี่ผมแนะนำ
โอเคงั้นได้ครับ อันนี้
ผมเคยจริงๆแล้วนะเรื่องแจกมันกดกันพัดเพลินมือเลยนะผมเคยแจก10แล้วนะตอน
รออะไรอ่ะ
เลยนะ
ใช่ห้าห้าเหมือนเดิมว่าดีแล้ว
โอเคได้
นั่นแหละพี่ตามที่ผมบอก
ได้ได้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องปืนสรุปจะเอายังไง
ซื้อมาลองดูครับ
ถ้าเรางัดปืนได้
อร่อยดีตอนนี้นอนติดเตียงอยู่
เสนอได้นะ
แก๊งนี่เลยพี่
ขายดีกว่าให้มีเงินใน
จะไม่ได้ให้ฟรีถูกไหม เพราะว่าอย่างน้อย10 M ขายให้ในราคาเท่าไหร่แล้วแต่เสนอกันเลย เพราะรอบที่แล้วอ่ะพี่บอกไปแล้วคนเขาเลือกแบบว่าให้ฟรีไง ตามคิว พี่ก็เลยบอกว่าถ้าให้ฟรีอะได้ แต่ถ้าคนนั้นได้ปืนไปแล้ว แล้วไม่ค่อยเข้าเมืองแล้วออกแก๊งไปอ่ะ พวกเองไม่เสียดายใช่ไหม ไม่ต้องไปโทษเพื่อนนะ เอาหายเลยครับ เอาหายเลย เอาหายแล้วได้อะไรพี่ถามหน่อย
ก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมา
ก็ศูนย์ค่าเหมือนเดิม
ส่วนตัวครับขายไปเลยครับขายให้แก๊งเนี่ย10 M
10M แล้วเราออกอะไรให้เขาบ้าง กล่องอาวุธเราออกให้เขาไหม
อาวุธออกให้ไหมหรอ
200กล่องอ่ะ มันใช้200อ่ะ
คนที่ผ่านมา10M อันนี้มันพร้อมขึ้นเลยไม่ใช่เหรอพี่
ใช่
พร้อมพร้อม
แต่พี่ว่ามัน
10M แค่ cylinder ดีกว่าไหมผมว่า
เออ
แม่ตอนเนี้ยเราเงินแก๊งก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ปืนเราก็เยอะพอสมควรแล้วขายไปก่อนดีกว่า แล้ว
ตอนเนี้ย
มันเริ่มมีเมื่อไหร่
ตอนเนี้ยถ้า
เห็นด้วยนะ
ตอนเนี้ยปืนเรามี18กระบอกแล้วนะ
เห็นด้วยนะ พี่คิดว่าอย่าถามว่าขึ้นให้แก๊งดีไหมขึ้นได้ครับ แต่ว่าถ้าเงินแก๊งไม่มีอ่ะควรขายก่อน2 ต่อ 1อ่ะ สมมุติว่าขายไปสองกระบอก แล้วกระบอกที่สามก็ขึ้นให้แก๊ง
อืมได้พี่
เพราะว่ามึงก็มีเวลาเก็บเงินซื้อกันด้วย ใครมี10M ก่อนก็มาเอาต่อเลยไม่ต้องตามคิวหรอก ถูกไหมเพราะมึงมางานกันทุกวันอยู่แล้ว
เพราะส่วนตัวผมเอาเงินผมไปซื้อไซเลนเดอร์เอ้ยซื้อบาเรียมแล้วก็ตีเองเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้พี่ไปซื้อบาเรียลมาในราคา 8M แล้วก็ซื้อสปริงต่อบัตมา M หนึ่งกับเฟกมาอีก M หนึ่งเป็น 10M แล้วทีเนี้ยพี่มีพร้อมขึ้นอ่ะ ชุดหนึ่งขายให้ 10M มีคนยาวไหม
ไอเฟกมันสนใจอยู่หรือเปล่าพี่
เฟกมันบอกอยากขึ้นปืนอยู่อะ
แต่ไอ้เงินตรง
พี่ใส่ด้วยพี่ใส่ด้วยนี่
แต่เงินตรงนั้นน่ะ มันต้องจ่าย 10M เลยนะ ไม่ใช่มาผ่อนนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าพี่ก็ต้องเอาเงินให้แก๊งเอาไปหมุนน่ะ ตอนนี้แก๊งมันก็ติดลบอยู่อ่ะ ไอเรื่องเกาะเรื่องเพนที่ยืมพี่ไปกระสุนน่ะไม่ต้องคืนนะ ถือว่าเล่นไปเลย เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะคืนแค่เงินพอ โอเคไหมบัส
ได้ครับพี่ครับ
ทั้งหมด 17M
ของป้าผมต้องกรอกอีกเท่าไหร่นะป้า
อะไรนะบัส
กรอกกับกระสุนอีกเท่าไหร่นะที่ผมต้องให้ป้า
เออคืนแค่หมึกก็พอ
เดี๋ยวดูให้ไม่เอาคืนมาเป็นเงินดีกว่าเพราะเราเอาไปประมูลอ่ะไม่ต้องเอาคืนเป็นของหรอก แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นเข้าประมูลไปไม่ต้องให้แก๊งมันไอ้นี่หรอกเข้าเนื้อ
เออส่วนหมึกอะประมูลรถอะไรมาหมึกต้องขับ RX นะ
ทำไมพี่
เพราะไอ้ RX เราเป็นคนประมูลมาถูกไหมครั้งแรกอะ
โอ้โห
โอ้ยไม่ผมต้องไปขับ RX เล่นอ่ะ
เห็นด้วยนะ
ก็คนในแก๊งมันโหวตอะมันบอกว่า ให้เองไปขับ RX
ไม่เอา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 
ไม่เป็นไรมึงไม่ขับผมขับเอง
ไม่เอาไม่เอา
เราต้องความเงินสำรวจเขาอยากให้มือขับประมูลมาอยากให้มือขับ
โอ้ย
ใครประมูล
โอ้ยมึงโดนล่ารอยยิ้มเว้ยมึงโดนล่ารอยยิ้ม
เอาผมตัดสินใจให้คือ
ไม่ก็คือมันเป็นคันแรกของมึงไงที่มึงประมูลมา
ผมประมูล RX กับ BM มาก็เราก็ช่วยกันเลือกมา
ถ้าป้าไม่ขับป้า
ลืมพลังผมไงพี่ตอน
ใครก็ได้เบิก
อะไรนะอะไรนะโบ
ลืมพลังผมได้ไงไอ้บอกต้องขับพี่
อ๋อ
จะร้อง
ไอ้บอกขับ BM มานะพี่
ร้องเลยอ่ะ
กันนี่ไงให้คนในแก๊งขับประมูลใหม่ไอ้เขื่อนรถประมูลมึงอยู่ไหนอะ
เอา
จำไม่ใช้อยู่
อ๋อเอาไม่ใช่รถประมูลมึงเหรอใครเขาก็เรียกรถประมูลไอ้เขืออยู่ไหนอะรถประมูลไอ้เขืออยู่ไหนเย้รถประมูลไอ้เขือไม่เรียกรถประมูลแก๊งนะรถประมูลไอ้เขืออยู่ไหนอะ
คนแข่งบ่ได้ขี่คนขี่บ่ได้แข่ง
นั่น
นะแล้วใส่แหลมเอาอีกแล้วนี่
แหลมไปเรื่อยไอแลนด์แม่งอย่างแหลมอะ
แล้วเน้นแฟชั่นด้วยนะไอ้เฮียน่ะดูดิ
แลนขอแค่ได้พูด
ขอให้ได้แซะหน่อย
เอาไหม 10M มีใครจะขึ้นไหมครับพี่มีให้เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้กำไรอะไรเลยนะเผื่อพี่ขาดทุนด้วยเพราะว่าพี่ออกไวเบตีรูเลอร์อีกไวเบแดงอ่ะ ไวเบแดงพี่ก็ออกเอง
มี
เพชรก็ออกเอง
สนใจอยู่พี่ไซ
ใส่มีเงินไม่ถึงนี่
ได้บอกถ้าขายรถน่าจะถึงพี่ ขายบาเล่อะ
บอลเลอร์กี่ M วะ
เรามาก็ได้พี่ต๊อบพี่เรามาก่อนก็ได้พี่ เอาธนาคารคุยธนาคารได้พี่
โปมันไปใส่ปะ
เออโป
บอลเลอร์4.5 ล้านไออโปเข้าทุ่มครึ่ง
เกณฑ์เกณฑ์มานี่หน่อยเกณฑ์ใช่เกณฑ์เปล่าวะ
ไอพอสพี่ไอพอสนี่หน่อยพอสมานี่ดิ
ครับผม
ไอพอดว่างแล้วเหรอ
ว่างเหรอพี่
ว่าทุกวันนะเห็นทุกวันเลย
อยู่ทุกวันอ่ะ
เอาแต่พอ
ไม่ได้ทำ
ไอหัวม่วงมานี่หน่อยหัวม่วงขวามืออ่ะ แต่พอต้องรอต่อจากคนนี้นะ
จีบีดแล้วปากก้อยไหมครับ
โอเค สล็อตว่างเท่าไหร่อ่ะ
ว่างหนึ่งครับ
ว่างหนึ่งแล้วไอ้นั่นยังไม่เข้ามาออกใช่ไหม มันชื่ออะไรนะ
ออกยัง
ยัง
ออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ออกแล้วไม่
ออกแล้วพี่
ออกแล้ว
ตอน39เนี่ยตอนเนี้ย
แล้วโยกอะคิดว่ายังไง เห็นโยกบอกว่าจะเปลี่ยนตัว
มันมาแล้วมันเปลี่ยนแล้วนะแต่ว่ามันแค่มาตอน
ใช่มัน
ครึ่งสองทุ่มอ่ะ
มึงลองอ่ะมึงพนันกูไม่หลังนี้ 4 ทุ่มครึ่ง มึงลองไม่ต้องพูดถึงมันนะมันจะแบบสายแวบ
ขอ1 นาที
ขอให้กูได้แวบอะสายแวบอะ เพราะเพื่อนเยอะแล้วไงขอแวบหน่อย เอ้ยนี่แนะนำตัวหน่อยน้อง
ผมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
สวัสดีครับ ผมชื่อเดมอนครับ อายุ ICOC 23ครับ
อันนี้ก็จะรอต่อเหมือนกันหนึ่งสล็อตแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพอร์ตกับไอพอร์ตกับใครวะ มีพอร์ตกับ อาเกนพายุรอก่อนน้อง เอ้ยเรื่องพายุปล่อยมันเถอะมันไม่เข้าแล้วแหละมันกูไม่ได้รับมันหรอกเอาตรงๆอ่ะ
ดันมันไปเรื่อยๆอ่ะกูก็ไม่เข้าแล้วล่ะ
เอาแล้วส่วนไอ้มาโคอยู่ไหมมาโค ขอเสียงหน่อย
นั่นง่าย
เฮ้ยเหมือนมันอยู่นะไอตอนนั้นที่ร้าน
มันโยตอนแรกมันโย
ไอเนี่ยไม่ใช่หรออันนี้ใครอ่ะเนี่ย
ไอ้น้อมบอกเนี่ย
ไอ้น้อมมันนะ
มาโคจะใส่กางเกงอะไร
ไอ้มึงอยู่บ้านใครไอ้มึง
โฮปอ่ะโฮปอยู่ไหมโฮป
พี่ผมก็
มันยังไม่มา
ไปเรื่อย
ครับผมยังไม่มาเลย
โฮปลาเหรอ
ไม่ได้ลา
ไม่ได้ลาไม่ได้ลา
เจอก็เลยมาต่อแถว
สายมือบุกสายสุดบุกสายสุด
ไอ้จ้อยอ่ะไอ้จ้อยอ่ะ
โอ้โหกูเชื่อดูมันแต่งตัวบ้านเที่ยวจะรู้แล้วเป็นมัน
จ้อยอยู่ไหนจ้อยอยู่ไหน
มา
หยกมาแล้วครับหยกมาแล้วหยกมาแล้วหยกทำอยู่ไหน
เขือฟามา
หยกกำลังมาครับหยกมาแล้วมาแล้วเข้าเมืองมาแล้ว
โอ้โหต้องมานั่งตาม
ไอ้มาโคอยู่นะพี่
แม่งกูงงเรารวม2 ทุ่มมันต้อง2 ทุ่มเกือบเป๊ะจริงๆ2 ทุ่มมันต้องเป๊ะจริงๆอ่ะมันถึงจะมากัน
ตอนเองไม่น่าแบบเวลาแก๊ง2 ทุ่มเลยเนี่ย5 โมงมันไม่มีใครมา
แหมบอก5 โมงเหมือนมีใครมา
โอ้ยวันเมื่อวานอ่ะเมื่อวาน5 โมงมีอยู่5 คนอ่ะ
มาแล้วหยกมาแล้ว ตามบ้านเลยหยกเพื่อน
2 3 5 8
ครับพี่
8 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ทั้งหมดมี25คนอีก15คนน่ะ ตรงนี้มี25คนนะ
ผักใบไปนอนหมดแล้วแล้วเมื่อกี้คนเลยผักใบ
สยาเองตื่นไหมเนี่ยน้องตื่นครับพี่ผมตั้งเวลาปลุกไว้แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับ
กำลังเข้าพี่ผมโทรตามแล้วพี่กำลังตื่นเลย
แล้วเฟกอ่ะ
ดุ้งนี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวที่บ้านปลุกครับเดี๋ยวมีที่บ้านปลุก
เราโทรไม่ได้พี่ผมโทรไปไม่ทัน
เดี๋ยวมีที่บ้านปลุกครับพี่ดอนพี่รอ
กูรอด่าอยู่ไหน
ผมจะเปิดเทอมแล้วผมกำลังบูตเงินครับบูตพี่แบบผิดวิธีอ่ะผิดเวลาบูตน่ะ
ไม่
นะมันไม่เข้าวันนี้กูรอด่าเลยแม่ง stream ยันบ่ายยันเที่ยงอ่ะ
ไม่เขื่อน้องบอกว่าอยากใช้สิทธิ์ลาไปนอน แล้วให้น้องได้ใช้สิทธิ์ลาหน่อย
ไอ้หลุยอ่ะไอ้ซีตามไอ้หลุยหน่อยดิ
นี่ไงนี่ไม่ใช่หลุยเหรอพี่
ไม่ใช่ไอ้หลุยไปไหนไม่รู้
หลุยแม่หลุยเมื่อนานแล้วเมื่อนานแล้ว
เนี่ยหลุยนี่
ไปเรียกมันมาหน่อยดิมันจะเล่นไหมเนี่ย
มันจะอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันหลับหรือเปล่าน่ะ
มาแล้วจูดี้กู
ไอดีมาแล้วจ้า
ไอ้แนปปี้ไปไหนเนี่ยแนปปี้เนี่ย
เออ
ไปต่อพี่ไปต่อไปอยู่ FK
เฮ้ยเอ้ย กูถามหน่อยมีใครที่แบบว่าไม่ว่างบอกได้นะ เพราะว่ามีเพื่อนรอที่แบบมันพอว่างแล้วจะไปเล่นแทนอ่ะ ไม่มีเวลาบอกได้นะเว้ยบอกได้ตรงๆเลย
เฮ้ยมาโคน้องรักมาแล้ว
เอามาโคมาแล้วเหรอ
มันอยู่กูโทรไปมันรับ
มันมานานแล้วไอ้มาโคมานานแล้ว
แล้วกูไม่มีเอ้ยแจ็คมัน
มาโคไม่ได้อ่านนักกันเฉย
จะ2 ทุ่มแล้วนะอยากได้ธนาคารว่ะ
เอ็นได้พี่รอเมื่อ
ไอ้เงินแดงอ่ะไม่ได้ใช้เอาไปหาเลขก็ได้นะ ไม่งั้นเอางี้ไหม
ชื่อฮอนแล้วหรอที่ให้มันรอต่ออ่ะมันคิวแรกไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เอางี้ไหมไอ้เรื่องเงินแดงอ่ะ เอาไปลดไหมเดี๋ยวกูจะเลี่ยมเอาไปซื้อให้เอาไปลดไหมเอารถไปขายดีกว่าไหมเป็นเงินเขียวมึงจะไม่ต้องไปแลกเพราะว่ากูใช้กูมีวิธีของกูอยู่อ่ะพวกเทสลาพวกอะไรอ่ะแต่ว่า
แต่พี่ได้หมดได้หมด
อ่ะสมมติว่ารถเทสลา
มี GB
เอาง่าย
ยังต้องดูดไม้
วิชั่นเนี่ย
ครับ
คันละ20 10 25 24 M ใช่ไหมกูอาจจะให้มัน26 27เพราะว่า มันเป็นเงินแดงเนาะ25 26 27ประมาณนั้นแหละ26 27 M อ่ะแล้วกูจะให้คนโพสต์รับเงินแดง rate หนึ่งอ่ะกูไม่เรื่องของกูอยู่หรอกไม่ต้องห่วง
มีข้าวมาขอข้าว
แล้วถ้าคนไหนโทรมา คนไหนโทรมาแลกแบบเงินแดงมึงไม่ต้องไปแลกเขานะ
บอกว่าออกหมดแล้ว
ใช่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 ผมเคยใช้ผมได้รถมา
สองพี่สามสอง
ตอนนี้เงินแดงเหรียญ1.1นะพี่ต๊อด
ครับเอาไปขายให้น้องอ่ะ
มันไม่มีคนขายเลยนะ
มันไม่ได้จริงนะ พี่10 20กว่า M ใครจะซื้อทีเดียววะ
เอางี้กูให้ 11M แลก 10M เอาไหมมึงเอาไปขายเลนหนึ่ง
ผมมี 10M ผมเอาแค่นั้นแหละ
ฮะ
หมายถึง
ถ้ามันมีตังค์10 ล้านอะมันเอา
แล้วตอนนี้มีเกม
ผมมีอยู่ M เดียว
เออ M เดียวแลกหน่อยเอ้ยไอ้บัสไปเอามาให้แลนดิ
อันนี้โอ้ยผมถือเงินเขียวไปเนี้ย
โอ้โหเห็นพูดเนาะอยากได้เงินแดงนะ
อยากพูดตลอดอ่ะ
ผมมีอ่ะผม
เอามาได้
พูดอ่ะไอแลนด์อ่ะ
เอางี้เดี๋ยวกูให้1,100,000ด้วย
ให้พักนะ
ค่าแรก
เมื่อวานไม่ว่างให้เมียเล่นให้เมื่อวาน
เอาไหมผมมันอ่ะ
เอาไปมาเลยให้มัน1,100,000ไป
ถ้ามึงได้บอกกูด้วยเถอะ
เออกูแลกหน่อยดิเดี๋ยวกูให้1,100,000เหมือนกัน M ต่อ1,100,000นะถ้ามึงแลกให้กู10 ล้านกูไม่ได้
ไอ้เงินแดงแลกเงินเขียว
ใช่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 
เฮ้ยเอาดิคุ้มผม
เออโอเคมันก็คุ้มน่องแหละ เอางี้พี่มีอยู่ เกือบ10 ล้านเดี๋ยวพี่ให้11 ล้านเลยเองแลกมาให้พี่10 ล้าน
ผมไปหาเงินแป๊บ
พี่มีอยู่10 ล้านเนอะ
เลข4
เออนั่นแหละแลกกับมันเนี่ย M หนึ่งให้มัน1,100,000นะ
บอกเลขคุ้มไอ้เหี้ย
เออ
หมายถึงมึงคุ้ม
ใช่ดิ
มีใครจะเอากับไอแลนด์อีกไหมเอาไปช่วยกันแลกอ่ะ
ไหนไหมมีอะไรไหม
กูบอกตรงๆไม่มีใครคุมนะค่าบัตรแลกก็เท่าไหร่แล้ว
โง่ก็มันโง่
เออมันบื้อ
ไอ้เหี้ยมันมีสติที่ไหน
กูบอกแล้ว
เลข
มึงแลนเหลือเท่าไหร่แลน
32เลข
เหลืออยู่ 600,000
32
เอาไหมอีก600,000เอาไหม
เดี๋ยวให้700,000
กูก็บ่มีเงินดี
เออให้มันไปแลกก่อนให้มันไปแลกก่อน เอางี้
ไปแลกผมไปขาย 1.1
โอ้โหขายแพงซะด้วยโอ้ยขายแพงซะด้วย
อ๋อมันวัตถุดิบคาบยามันเพิ่มขึ้นมาอันนึง
อ๋อโอเคโอเคพี่คาดไม่ถึง
แต่ที่จริงเงินแดงมันก็หายากจริงนะถ้าแบบไม่ได้เล่นธนาคารอ่ะ
เลขยัง
โอ้ยจุดซิปอยู่กันเต็มเลยไม่เห็นมีใครขายเลย
ผมไม่มีใครขายเลยพี่ต๊อดมันทำยากยา
ประเทศยากครับยาผมบอกแล้วเงินแดงมันได้แพง
อ๋อโอเคโอเคโอเค มารับของพี่ไปขายได้เลย
ฉลาดนอนแลนแต่กูไม่เห็นใครซื้อ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเรื่องของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไปสู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.